สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับช่อง Osiris นะครับ วันนี้เป็นคลิปมาจากคุณโกแฮรี่นะครับ คือเขาจะเล่น zoro ตัวเสื้อกล้ามนะครับ ซึ่งดึกดำบรรพ์มากนะครับ แล้วเขาจะเล่นรอประกบคู่ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เขาเรียก ไม่ให้โดนในทีมด่านะครับ วันนี้ใครดูนะครับรบรบกวนเปิดเสียงดังๆหน่อยนะครับ พอดีผมพูดดังมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรามาพากย์กันที่ต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวคนแถวนี้ก็จะตกใจนะครับ มาถึงก็ปาดเข้าไปก่อนนะครับโอ้โหอยู่ที่ สี่พันสามร้อย นะครับ รบกวนเร่งเสียงกันด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะฮะ โอ้โห แล้วก็หลบได้แต่ลูฟี่ก็ต่อยกลับมาครับ zoro มันจะไปรอดไหมครับเนี่ยไอ zoro เสื้อกล้ามนะครับแต่คือแต่ก่อนมันเป็นตัวที่เก่งมากนะครับ แต่สมัยเนี้ยเนื่องจากตัวมันบางมากแล้วก็ skill ค่อนข้างจะช้ามากนะครับทำให้ไปได้ยากมากๆเลยนะครับ แต่วันนี้โกแฮรี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ใส่ skill เข้าไปก่อน skill สองเข้าไปก่อนนะครับ skill สองจะไม่ไกลมากเท่าไหร่อยู่ในระยะกลางๆนะครับ ส่วน skill แรกเนี่ยจะไกลนะครับ แล้วก็แรงทีเดียวแต่ช้าสุดๆเลยนะฮะ เมื่อเมื่อโดนฆ่าไปแล้วครับ ต้องใช้รอออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เจอกับคิดครับมาถึงแทงคิดนี่นะครับ มีคนเคยบอกนะครับว่าเอ่อโกแฮรี่เนี่ยกะระยะดีมากแล้วกะระยะดีจริงๆนะครับ คือสุดปลายแขนจริงๆเมื่อกี้ครับ แล้วพอคิดหลบนะครับเขาก็ใส่ skill ครับแล้วก็รัวรัวรัวหืม อยากจะตะโกนเว้ย <laughs> คือมันตะโกนไม่ได้นะต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่าอยู่ที่ที่ที่นี่คือเขาเขาก็เรียกไงต่างจังหวัดเขาเงียบกันนะฮะถ้าถ้าผมมาตะโกนเดี๋ยวเขาจะมีปัญหากันเดี๋ยวผมมันจะมีปัญหาเขาไม่มีหรอก <laughs> เอาครับเดี๋ยวมาดูเกมกันต่อนะครับวันนี้นะครับแล้วก็เจอโอเด้งฆ่าไปเรียบร้อยครับไม่เป็นไรครับ zoro เสื้อกล้ามเราได้โชว์กันอีกครั้งครับแล้วมี boost ด้วยนะครับใครจะเป็นผู้โชคร้ายครับแล้วมี boost จะทัน boost หรือเปล่าครับโกแฮรี่หันมองตาซ้ายมอง boost แล้วครับแล้วก็ไปดูที่ล็อบบุจิก่อนล็อบบุจิเขาจะมาดึงธงนะครับแล้วก็โอเด้งก็มาด้วยครับปล่อยให้ดึงครับพอดึงเสร็จแล้วก็ง้างรอจังหวะอย่างนี้โดนไหมครับโอ้โหแล้วใครเป็นผู้โชคร้ายโอเด้งโดนครับไม่ใช่ ไม่ใช่ล็อบบุจิโดนนะโอเด้งแม่งโดน โคตรซวยเลยจะมาฆ่าโกแฮรี่นะอืมแต่โดนโดนโดนเสยไปนะ แล้วก็คุณโกแฮรี่ตายไปนะครับแล้วก็เกิดมาใหม่เป็นลอนะครับ ลอโอนิงาชิมะครับตัวนี้ผมพูดได้เลยนะครับเป็นตัวที่สามารถฆ่าคิดได้นะ ฆ่าคิดฆ่าคิดไอ้คิดที่ผมชอบนะฆ่าได้สบายๆเลยนะครับ แต่ก็ต้องมีทักษะกันนิดนึงนะฮะโอ้โหแล้วก็จังหวะนี้ดูไม่ทันกำลังโม้เรื่องอื่นนะครับอื แล้วทางโกแฮรี่ก็ฆ่าไปแล้วนะครับหนึ่งตัวครับแล้วเหลือคิดอยู่ตรงกลางนะครับนี่ครับเดินย่างสามขุมมาเบาๆครับไม่ต้องแบบเร่งรีบนะครับเขาหลบปุ๊บเราเปิดลมทันทีครับเรียบร้อยครับคิดเรียบร้อยไปแล้วแล้วก็เจอกอดโอซุต่อครับฟันหนึ่งสองแล้วก็แทงเข้าไปครับนี่สังเกตจำจังหวะนี้ดีๆนะครับ ที่ผมดูคลิปเข้ามาเขาจะใช้ประมาณนี้ตลอดเลยนะว่าฟันหนึ่งสองให้หลบนะฮะแล้วก็แทงนะครับหรือถ้าไม่หลบก็แทงอยู่ดีนะฮะไม่มีสามนะครับโอ้โห แล้วก็เปิดรูมเข้าไปครับอยู่ไหนโอ้โหหาพี่เสือไม่เจอกล้องหมุนไปนิดนึงครับ พี่เสือมาครับไม่สามารถฟื้นฟูเลือดได้แล้วตัดเลือดไปแล้วนะครับพอตัดเลือดไปแล้วโกเฮลี่ก็ใส่ยับเลยครับแล้วเวลาฟันเนี่ยจอมันสะเทือนปึ้งปึ้งปึ้งครับรับรุจิมาช่วยนะครับ รุจิอ้าวแต่ยังไม่ตายก็ตายจนได้นะครับเหลือสี่วิเท่านั้นเอง ตานี้เป็นตาแรกนะครับที่เขาเล่นเสื้อกล้ามเพราะว่าผมบอกเฮ้ยลองเล่นเสื้อกล้ามหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็เลยเล่นมาให้ดูนะครับแล้วก็อัดมาให้ดูแต่ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับใครจะไปคิดครับคนเล่น zoro เสื้อกล้ามได้ เอ็ม วี พี นะครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับฆ่าไปถึงสามทีเดียวแล้วแต้มไม่ได้ต่ำนะครับแต้มสูงซะด้วยนะครับ โอ้โห ต้องบอกอย่างนี้แม่อึดอัดตัวเองนะอยากจะตะโกนมันตะโกนไม่ได้นะมันพากไม่ได้นะใส่อารมณ์ไม่ได้สุดต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ มาพบกับเกมที่สองนะครับวันนี้เรามีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเกมด้วยกันนะครับ zoro ปาดเข้าไปก่อนนะโอ้โหหกร้อยน้ำตาแทบจะไหลครับ โกเฮลี่บอกน้ำตาแทบไหลไม่เป็นไรง้างมาแต่ไกลเหมือนเดิมโดนไปเท่าไหร่ครับโอ้โหแต่หลบได้อีกแล้วเขาวิ่งพุ่งใส่หาเราเลยนะตอนนี้ เขาพุ่งใส่มาทีเดียวครับแล้วเปรูก็นัวเขาอยู่นะครับ เสื้อกล้ามทำไงครับเสื้อกล้ามตอนนี้ฉากหนีมานี่ก่อนครับรอระวังโอเด้งครับแล้วก็มีลูฟี่โออยู่ด้วยนะครับโอ้โหแล้วเขาอยู่ถึงสามตัวเลยทีเดียวนะ โอ้โหแล้วเขารัวครับนี่ปาดจากด้านหลังเอาเขาหันมารัวใส่เราชิบหายแล้วครับ แม่หงุดหงิดตัวเองนะที่มันพากไม่ได้อารมณ์เนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้สามารถเสียงดังได้นะ มันเสียดายตรงนี้นะแล้วก็เจอโอเด้งครับโอ้โหแต่คิดก็ยังตอแยเราไม่เลิกนะครับคือยังไงครับต้องฆ่าเสื้อกล้ามไม่ได้เลยใช่ไหมโอ้โห เห็นเป็นตัวแบบว่าเรียกตัวไม่ติดเมตาหน่อยนี่วิ่งใส่เราอย่างเดียวนะฮะไม่เป็นไรครับคิดบอกว่าเดี๋ยวมาจัดนะเอ้ย รอบอกว่าเดี๋ยวมาจัดนะไหนคิดมาคิดตัวไหนครับที่เมื่อกี้มาเล่นเรานะครับ แล้วรอดูจังหวะนิดนึงครับแต่ของเขานี่เขาเรียกมีโรเจอร์ด้วยนะครับแล้วมีบูทด้วยปัญหาอยู่ตรงนี้ฮะหลบได้ครับจังหวะหลบนี่ดีจริงๆโอ้โหแล้วโอเด้งมาจากไหนครับเนี่ย แขกไม่ได้รับเชิญนะฮะ แล้วทางโอเด้งทีมเขานะครับก็ดึงธงนะฮะแต่ทีมเรามาช่วยกันดีอยู่ไม่เป็นไรเราโซโลสกามาปาดเข้าไปก่อนครับโดนไปสี่พันกระเด็นออกไปนู่นครับถือว่าโอเคครับถือและโดนไม่แรงนะครับแต่ช่วยทีมได้เยอะเพราะเขากระเด็นไปฝั่งนู้นนะฮะทำให้ไม่เขาไม่สามารถดึงธงได้แล้วมันเอาอีกแล้วนะครับไอ้โรเจอร์นะครับ ปาดมาจนเสื้อกล้ามนี่ไม่ได้ออกโชว์ลวดลายเลยนะครับทำอย่างนี้ไม่ได้ครับแล้วรอก็มาครับเปรูอยู่อยู่โอเด้งครับปล่อยเปรูไปครับไม่เป็นไรครับผมเรียกชื่อถูกป่าวชื่อเปรูป่าวะน่าจะใช่นะครับคิดว่าถูกนะแต่แทงเข้าไปนี่บอกระยะฟันของทางโกแฮรี่เขาสุดจริงๆครับแล้วก็ไล่ฟันรอต่อหืมฟันรอต่อโอเด้งไอ้โกนไอ้ทุยโรเจอร์ก็ฟันหลังเราครับแต่ไม่ยั้งครับก็เลยคงไล่ฟันรอต่อแล้ว skill ก็มาครับเขาเปิดเขาเปิดเหล็กก็วงเหล็กมาครับแล้วก็แทงเข้าไปครับยังไม่ตายอีกอึดเหลือเกินนะครับแล้วเจ้าอย่างนี้ก็ต้องลูมเข้าไปครับ ฆ่าไปได้เรียบร้อยครับปลาก็เล่นเราครับเด้งกลับมาครับดียังเหลือหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นคุณสมบัติตัวละครนะใช่ปะวะใช่ดิน่าจะใช่นะ เดาว่าเดา เหลือสามสิบวิเท่านั้นเองครับโกแฮร์รี่ก็เลยมาดึงธงก่อนนะฮะแล้วรอฝั่งเขาก็หืมเขาจะเข้าไปนัวกับเพื่อนเรานะครับแล้วเขามาหาเราเราแทงก่อนนะชิงจังหวะแทงเข้าไปก่อนนะครับ แล้วลูม skill ลูมมาแล้วนะครับจังหวะอย่างนี้ skill ลูมมาแล้วโกแฮร์รี่มึนครับโกแฮร์รี่มึนแล้วธงจะโดนรอดึงครับธงจะลงดอนโอ้โหทุยดึงโอ้โหแล้วก็ฟันให้มึนไปก่อนครับแล้วเข้ามาใกล้ๆแล้วฟันแยบๆเข้าไปแล้วหลบได้จังหวะนี้ก็ฟันสวนเข้าไปฆ่าได้ด้วยนะครับ นี่แหละครับโกแฮร์รี่ครับ หัวเรือของกิลซูเปอร์โนวานะครับสุดยอดจริงๆนะครับ โอ้โหแล้วก็จบเกมไปได้ครับสำหรับเกมที่สองนะครับคือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ zoro เสื้อกล้ามมันจะมีด่านเก่งของมันอยู่คือด่านไอ้อะไรวะ ไอ้อาราบัสตาป่ะที่มันมีสองชั้นนะฮะที่มันต้องเดินทางเดียวอะด่านนั้นเป็นด่านเก่งไม่รู้ว่าคุณโกไฮลี่เขาจะอัดมาให้เราด้วยหรือเปล่านะครับเพราะด่านนั้นนี่แต่ก่อนนี่คือแบบโอ้โหยืนแถวหลังแล้วก็สวนกันสนุกเหมือนก็อดโอซุปในสมัยนี้เลยนะครับคือประมาณอารมณ์นั้นเลยเพราะแต่ก่อนในตัวที่เล่นไกลๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีครับมาถึงก็ปาดเข้าไปก่อนใส่ลอนะครับ รอเดสทำยังไงครับอืแล้วรอเดสก็คือจะไปดึงแล้วเมาโก้เราก็มาครับระยะไกลครับนี่เป็นงานเล็งโอ้โหเขาก็ระยะไกลมาเหมือนกันโถ จะโมโมไม่ได้สักที จะโมนะครับเมื่อกี้โมไม่ได้นะครับโอ้โห ไม่เป็นไรครับมาตั้งต้นกันใหม่ครับดูรูปเกมครับไม่ต้องเดินลนลานนะครับใช้ความนิ่งสยบเข้าไปครับแล้วก็ปาดไปที่โรเจอร์ก่อนนะครับโรเจอร์หลบได้ครับติดบอลอยู่นะครับ skill ไม่มีครับเข้าไปคงแปะๆเขาไม่ได้มากนะครับคงไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับแล้วก็มานี่ดีกว่าครับเรามีเนื้ออยู่นะครับแล้วก็โอซุปเขาจะมาดึงเรานะครับก็ดึงเก็บเนื้อไปเรียบร้อยมาดึงนะครับนี่ฟันเสยๆเข้าไปฟันเสยๆเข้าไปแล้วเมาโก้ยังมานัวเนียอยู่กับเรานะทีมเดียวกันนะแล้วจังหวะอย่างนี้ครับโรเจอร์ก็มาหาเราแต่ zoro เสื้อกล้ามของโอ้โหโกเฮลี่ใส่เข้าไปครับแล้วดูท่าตุ๊ดจิบหายนี่โคตรตุ๊ดเลยบิดตูด เรียกได้ ตุ๊ดมากแต่โรเจอร์ตายด้วยของน้ำมือของเสื้อกล้ามนี่ถือว่า อายนะครับในต้องพูดอย่างนี้ว่าอายพอสมควรนะครับโอ้โหแล้วจังหวะอย่างนี้มาครับหลบหนีก็มาก่อนนะครับแล้วก็ฟันเบาๆฟันเบาๆโอ้โหแล้วเขาชาร์จไม่รอดแน่นอนนะครับแค่ขึ้นยกดาบเข้ามาเสื้อกล้ามรู้ตัวนะครับว่าตายแน่นอนนะ ไปไม่ได้นะครับ แล้วรอก็ต้องมาแก้แค้นนะครับเอารอมาแก้แค้นเหลืออีกหนึ่งหนึ่งนาทีสามสิบวิเท่านั้นเองครับแล้วติด boost อยู่ด้วย boost หมดพอดีครับมาเดี๋ยวครับโรเจอร์ไม่มี boost โกแฮร์รี่ก็ไม่เคยกลัวนะต้องพูดอย่างนี้ว่า ผมยกให้เขาเป็นที่หนึ่งของคนไทยนะครับสำหรับผมนะครับต้องพูดอย่างนี้ว่าสำหรับผมนะครับอย่ามีดราม่ากันนะครับ เขาคือที่หนึ่งของผมจริงๆนะครับเพราะว่าจังหวะการฟันจังหวะการหลบนี่เขาสุดจริงๆนะครับถ้าเขาได้เล่นจับตัวดีๆสักสองตัวนะครับเล่นคู่กันที่ไม่ใช่เสื้อกล้ามอย่างนี้นี่คือแบบเรียกว่าสุดจริงๆนะครับไว้ใจเขาได้ครับในการตัดเขาเรียกตัดกำลังฝ่ายรุกของเขานะครับแล้วก็เรียบร้อยครับบอกแล้วครับคิดไม่ใช่ปัญหาของโกแฮร์รี่นะครับเมื่อโกแฮร์รี่โกแฮร์รี่เขาจับรอนะครับ เฮ้ยจะให้มาโชว์เสื้อกล้ามนะครับมันโชว์รอซะงั้นนะครับ แล้วรอจังหวะบอลหายนิดนึงแล้วก็เปิดรูมเข้าไปครับโดนไปหมื่นหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแล้วมีคนเข้ามาในรูมก็แทงเข้าไปก่อนนะ แล้วก็หลบได้ครับแล้วฟันฟันโอ้โหโอ้โหตายด้วยนะครับเลือดเหลือหนึ่งก็ยังฆ่าได้นะครับ แล้วโรเจอร์ก็มาฟันเราเขาได้ boost ด้วยนะครับจริงๆไม่ต้องได้ boost ครับแค่เป่ามาเบาๆโกแฮร์รี่ก็ตายแล้วครับเมื่อกี้ครับ แล้วเสื้อกล้ามได้ออกลงอีกครั้งครับด้านซ้ายก็มีคนมาโอ้โหแล้วดูดูถึงก็แบบงงทีเดียวไม่รู้จะไปทางไหนเลยนะครับเพราะว่าจังหวะอย่างนี้นี่แย่ครับรอเขาดึงธงเสร็จปักปุ๊บปล่อยเขาไปปังเขากระเด็นไปนู่นครับ ไม่ไกลเท่าไหร่แล้วก็ฟันสวนเข้าไปอีกทีนึงนะครับ โอ้โหแล้วเขาอยู่สองตัวครับทั้งก็อดโอซบ ทั้งโรเจอร์ไปได้ยากมาฆ่ารอตรงนี้ดีกว่าครับเอาง่ายๆดีกว่าครับตรงนี้ครับ แล้วโรเจอร์ก็มาครับเก็บเนื้อรวมก่อนนะเผื่อผีผามอะไรแล้วเหลือสามสองหนึ่งโอ้โหติดบูนได้ทันไหมหนึ่งโอ้โห อีกนิดเดียวเท่านั้นแน่โกแฮร์รี่ เสื้อกล้ามบอกอ๋อ เซ็งฮะ เดี๋ยวขอดูแต้มของโกแฮร์รี่หน่อยนะว่าเป็นยังไงโอ้โหไม่ได้น่าเกลียดแล้วฆ่าไปถึงห้านะครับนี่ครับด่านนี้ด่านนี้ที่ผมบอกว่ามันเป็นด่านสมัยก่อนคือ zoro เสื้อกล้ามเนี่ยด่านนี้คือจะเก่งมากนะครับ ผมต้องขออภัยทุกคนด้วยเงินหงิดตัวเองนะครับที่ไม่สามารถพากได้อย่างแบบใส่อารมณ์ได้เต็มที่เนี่ยเพราะกลัวชาวบ้านเขาด่ากันกลัวชาวบ้านเขาตกใจครับเดี๋ยวให้เขาจับผมกักตัวสิบสี่วันไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องพากเบาๆครับเหมือนหลบซ่อนตัวนะครับโอ้แล้วโอเด้งไปถึงสองตัวทีเดียวแล้วธงหน้าบ้านเราแล้วจังหวะนี้ zoro เสื้อกล้ามปล่อยเข้าไปครับโอ้โหก็โลโซผึงงงครับโดน skill อะไรครับเนี่ยไม่คุ้นเคยนะแน่ครับไม่คุ้นเคยเพราะไม่มีคนเล่นอีกแล้วครับไอ zoro เสื้อกล้ามเนี่ยใครจะเล่นครับโอ้ เก่าดึกดำบรรพ์มากนะไม่มีคนเล่นครับแล้วก็สอยลอยเปรูมาแล้วจังหวะนี้ก็ช่วยเพื่อนก่อนครับฟันไปเรียบร้อยครับโอ้ยโอเด้ง <laughs> ตายด้วยเสื้อมือเสื้อกล้ามครับโอ้โหแล้วเปรูเฮ้ยเปตัวเปรูตัวนี้นะครับผมผมว่าเขาเล่นค่อนข้างจะดีนะฮะ ถือว่าโอเคนะครับ ชื่ออะไรเนี่ยอดัมดีเออเล่นก็เล่นค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วตามมาที่รอนะครับรอของโกแฮร์รี่คือผมจะเรียกชื่อตัวเองตลอดนะครับผมก็ต้องคอยนึกว่าเฮ้ยโกแฮร์รี่นะโกแฮร์รี่นะต้องท่องงี้อ้าวแล้วมันหลบต่อหน้าอย่างนี้ครับอุตส่าห์ชมว่าเล่นดีโอ้โหไปเลยครับเปรู จบเลยครับมันหลบอย่างนี้ต่อหน้านะครับโอ้โหโกแฮร์รี่ไม่ปล่อยให้พลาดแน่นอนครับแล้วจังหวะนี้ก็แทงโซนเข้าไปครับผมอย่างที่บอกเขากะระยะได้ได้โคตรเทพแบบ god มากๆนะครับ เล่นได้ดีมากๆการกัดระยะของเขาครับแล้วจะหนีไปไหนครับจะหนีไปหนึ่งสองครับหนึ่งสองแล้ว skill รูมมาแล้วก็ใส่ skill รูมเข้าไปแล้วเก็บเนื้ออย่างใจเย็นครับแล้วเดินมาฟันฟันทีเดียวก่อนนะครับเพราะเขาเผื่อว่าเขาหลบนะพอเขาหลบแล้วก็ฟันต่อครับพอใส่ skill มาหลบได้ครับแล้วฟันเรียบร้อยครับ เขาเรียก perfect มากฮะ ต้องบอกงี้แล้วก็แทงไปที่โรเจอร์โรเจอร์งงแน่นอนนะใครมาแทงครับแล้วจังหวะนี้ไม่ยอมหลบเหรอไม่หลบเหรอครับโอ้โหชิบหายแล้วครับโกเอลี่ เจอแม่งง้างยกดาบนี่เรียกว่าชิบหายนะครับซวยแน่นอนโอ้โหแล้วก็ฟันสวนมาอีกไม่เป็นไรครับ zoro เสื้อกล้ามเราได้ออกลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหลืออีกหนึ่งนาทีนั่นเองครับโกแฮรี่จะทำได้ไงครับจะทำยังไงได้ครับจะช่วยเพื่อนในทีมได้หรือเปล่านะครับแล้วแต้มไปถึง สี่พันสองร้อย แล้วนะครับไม่น้อยเลยนะครับต้องพูดอย่างนี้ว่าไม่น้อยเลยครับแล้วจังหวะนี้เขาจะเคาน์เตอร์โซสกัมง้างอย่างช้าๆครับง้างอย่างช้าดูท่าครับปุ๊บชิบหายครับแล้วบิดเข้าไปแล้วปล่อยครับโอ้โหหมื่นสี่ตายไปเรียบร้อยครับรอตายแล้วปาดไปอีกจังหวะหนึ่งครับโอเด้งก็จะมารัวกับเราครับนี่ครับมาเจอโรเจอร์ครับแล้วดึงหยามขี้หน้าโรเจอร์ด้วยนะครับโรเจอร์ฟันก็ไม่สนนะโอ้โหโคตร god นะครับเทพมากครับ อืมต้องบอกอย่างนี้โกเฮลี่นี่ โอ้โห นี่ถ้าอยู่ข้างบ้านนี่วิ่งวิ่งไปหอมแก้มนะครับไม่ธรรมดานะครับเล่นอย่างนี้นี่ก็คือแบบว่าปลาบปลื้มนะครับสุดยอดนะครับนี่ไอ้นี่เปรูที่ผมเคย พูดเมื่อกี้นะว่าคนนี้เขาน่าจะเล่นดีนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ คือเขารู้จังหวะอะไรพอสมควรนะครับแล้วอย่างนี้โกเฮลี่จะแทงเข้าไปหรือเปล่าครับดูจังหวะนี้นึงแทงเข้าไปครับเขาติดบอลอยู่น่าเสียดายจริงๆครับแล้วเจอกับโรเจอร์อีกแล้วครับโอ้โหตัวบอกเขาเรียก ตัวรองไม่เล่นนะครับมาเล่นตัวหลักครับมาเล่นตัวแบบตัวเทพของเขาแล้วเปรูเขาก็มาครับโอ้โหแล้วดูดิครับดูดิครับโกเฮลี่เลือดเหลือหนึ่งแล้วดูดิครับ ฆ่าไปแล้วครับเปรูเรียบร้อยครับแต้มเล่นไปเจ็ดพันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเป็น เอ็ม วี พี ด้วยนะครับ นี่ขนาดเล่นสลับกับ zoro เสื้อกล้ามนะครับไม่ต้องคิดว่า ถ้าเขาเล่นแบบว่าตัวดีๆสองตัวพร้อมๆกันนะครับแต้มจะไปขนาดไหนครับแล้วนี่คือเกมสุดท้ายนะครับของช่อง Osiris วันนี้นะครับกับการเล่นเสื้อกล้ามนะของโกแฮร์รี่นะครับโอ้โหโกแฮร์รี่จะไปโชว์เดี่ยวนะฮะแต่พี่เสือไปก่อนนะไม่เป็นไรโกแฮร์รี่ขึ้นมานะครับจังหวะอย่างนี้ยังไม่ดึงธงครับแล้วก็ฟันปาดเข้าไปก่อนนะครับไม่โดนก็ต้องดึงครับ แล้วแล้วก็ skill หนึ่งก็ยังว่างอยู่นะครับโอ้โหแชงปาดเข้ามานะครับนี่คือ gen สองนะครับแชงคือเขาเรียกระยะไกล gen สองนะครับ gen แรกคือเสื้อกล้ามนะครับที่เล่นปาดไปปาดมาได้ gen สองนี่คือเออแชงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่แชงครับแพ้สีก็ไม่ห่วงครับใส่แชงเข้าไปเลือดเหลือสามร้อยครับใส่แชงโอ้โหแล้วแชงใส่ครับ เรียบร้อยครับโกเฮลี่กลับมาโกเฮลี่บอกว่าอยากให้เอา ชื่ออะไรวะรอออกมาใช่ไหมนี่เพราะถ้าเอารอออกมาเนี่ยต้องมีคนตายมากกว่าหนึ่งนะครับนี่แล้วจับดาบต้องมีคนตายครับแล้วแชงเมื่อกี้ฆ่าเรานะครับแล้วแชงหนีเลยครับโอ้รีบฟันรีบฟันหนีครับอืมจริงๆเดินธรรมดาไวกว่าเชื่อผมแล้วโอ้ยแล้วรอแม่งโดน skill ใส่เรานะครับตัดเลือดเรานะครับ แล้วก็มาเจอกับปู่กราฟนะหืมแต่แทงไปที่รอก่อนนะครับ อืมแล้วรอก็จะมาหลบหลบไปหลบมาหลบไปหลบมาครับอืมโอ้โหแล้วแชงก็มาปาด ไอ้ gen สองนะครับ มาปาดใส่เรานะครับโอ้ยเวลาเหลือไม่มากแล้วครับเหลืออยู่นาทีกว่านั้นเองแล้วโกแฮร์รี่นะครับแต้มตอนนี้ยังไม่ขยับนะไปพันหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่ดูแค่นาทีกว่านะครับแต้มเขาต้องทำได้สูงขึ้นแน่นอนแล้วเป็นคนใจดีไม่เก็บเนื้อด้วยนะครับโอ้ยไว้ให้เพื่อนนะครับแล้วรอจังหวะนิดนึงแล้วก็ปาดเข้าไปครับไม่โดนนะครับ ค่อนข้าง skill ค่อนข้างจะโดนยากต้องพูดอย่างนี้นะครับถ้าใครบอกว่าโหยเล่นไม่ได้เรื่องเลยปาดไม่โดนลองเล่นเองรู้เลยฮะว่าแบบว่าเล่นยากมากนะครับไม่ใช่เล่นง่ายเลยนะครับสำหรับ zoro เสื้อกล้ามนะครับซึ่งอยู่ในยุคนี้นี่เขาเรียกเล่นยากสุดๆนะฮะก็ต้องลองเล่นเองนะครับแล้วจะบอกว่าเราย้อนกลับมาดูที่คลิปจะบอกว่าโกเฮลี่เล่นขนาดนี้นี่ถือว่า god มากแล้วนะครับไม่ธรรมดาแล้วนะครับแล้วจังหวะนี้ฆ่าไปหนึ่งสองตัวครับแล้วดูครับ ตัวเดียวไม่ได้ครับจะมาเจอโกแฮรี่นี่จะมาตัวเดียวไม่ได้นะครับก็คือพูดง่ายว่าต้องใช้ถึงสองตัวเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหแล้วเจอปูกราฟเล่นปูกราฟไปอีกสามตัวทีเดียวนะฮะ โอ้โหโกแฮรี่นี่เป็นตัวบุกของเรือผมจริงๆนะฮะ ถือว่าสุดมากครับ ค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับ แล้วมาครับจังหวะนี้กระโดดหลบเข้าไปก่อนนะครับเพื่อไม่ให้โดนวงเหล็กของเขานะครับพอไม่ได้โดนวงเหล็กเขาโอ้โหแล้วเขามาหลายตัวหนีเข้าไปแล้วหลบได้ครับหลบโอเด้งได้ครับแล้วก็ฟันโอเด้งต่อครับแล้วก็แทงเข้าไปอีกทีครับโอ้โห skill นี่คือเขาเรียกว่าพอได้ปุ๊บเนี่ยต้องรีบใช้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันเสียหรือไงก็ไม่ทราบครับใช้เร็วเหลือเกินครับแล้วใช้ได้ดีเหลือเกินเลยครับต้องชมอย่างนี้ครับแล้วเปิดลุมเข้าไปโอ้โหฟันแค่หกครับแล้วก็ให้เขาออกจากธงก่อนเพราะเขาออกจากธงเขาก็โดนหนักมากขึ้นครับแล้วก็แทงเข้าไปอีกทีครับแล้ว skill ลุมก็ได้มาอีกแล้วหลบได้แล้วก็เปิดลุมเข้าไปครับโอ้โหล้มไปจังหวะนี้เสียได้ครับเหลือแปดเหลือเจ็ดเหลือหก ตานี้ดูจากต้นเกมนี่คุณโกแฮร์รี่แต้มไม่ดีนะฮะต้องพูดอย่างนี้ว่าแต้มไม่ดีเลยแต่พอดูปิดที่ท้ายเกมนะครับแต้มไปขึ้นไปถึง ห้าพันหกร้อย นะครับถือว่าดีมากๆเลยนะฮะสำหรับเล่น zoro เสื้อกล้ามด้วยยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูกันครับแล้วชมกันใหม่คลิปหน้าในช่องโอเซครับสวัสดีครับ